ในขณะที่โอปอลเขามีความเป็นผู้หญิงไทย แล้วก็เขาสวยแบบไทยๆแล้ว
ผ่านมาครึ่งทางแล้วเนอะ
ใช่ค่ะก็
อืมสำหรับการ
เป็นมิสเวิลด์
เออหกเดือนแล้วก็รู้สึกเวลาผ่านไปไวมาก แล้วก็เออเริ่มเริ่มที่จะคิดแล้วว่าอีกเหลือเวลาอีกหกเดือนคงต้องใช้เวลาอย่างคุ้มค่า แล้วก็อยากทำอะไรก็คือให้รีบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังมีอะไรที่
ภารกิจที่เราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนางงาม มันมีสิ่งอะไรที่ยังทำแบบยังเก็บไปอีกเยอะไหมครับ ที่เราอยากทำอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าเก็บไว้ทำหรือว่า
หมายถึงว่าที่เราจะทำอ่ะมันยังมีอีกเยอะ
อืม
อ่า
ไหม
ความจริงก็อยากเดินทางเยอะขึ้น เพราะว่าเราผ่านมาครึ่งครึ่งทางแล้ว แต่ว่ายังมีอีกหลายประเทศเลยที่ที่ยังไม่ได้ไปแล้วก็อยากไป แล้วก็ไปไปเยี่ยมโรงพยาบาลไปเยี่ยมเด็กๆ แล้วก็ไปดูว่า partner ของของทาง Miss Organization เองเขามีอะไรให้เราได้ได้ทำบ้าง แต่ก็คงจะเน้นไปในทางของเอ่อ charity แล้วก็เน้นไปในเรื่องของโครงการเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
แต่หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนๆผู้เข้าประกวดประเทศอื่นที่ที่เราเจอปีที่แล้วเนอะแล้วก็ได้ได้ support โครงการอื่นๆของเขาด้วย
ครึ่งครึ่งทางที่ผ่านมามีอะไรที่ท้าทายที่สุดสำหรับเราบ้างที่เราแบบว้าวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไปประมาณอืม
ท้าทายที่สุด โอปอลคิดว่าส่วนส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการ เหมือนตอนแรกที่ที่ที่เราบอกก็คือเราอยากที่จะเป็นเอ่อคนที่เป็นเหมือนสะพานเป็นเหมือนสะพานในการ เอ่อนำสิ่งที่เราได้ไปเรียนรู้จากต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ lab research ในเรื่องของเอ่อการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลหรือว่าเป็นเป็น foundation อะไรที่เรารู้สึกว่าสามารถที่จะนำกลับมาเป็นเป็น initiative หรือว่าเป็น innovation ที่ช่วยเอ่อคนในประเทศเราได้ หรือว่าอะไรของไทยที่เราอยากจะนำไปโชว์ให้ชาวโลกได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าบางอย่างอาจจะมีในเรื่องของเอ่อ
อืม อืม
technical ที่ที่ที่เราไม่ได้เป็น expert ในด้านนี้เนาะอย่างในเรื่องของแบบการรักษามะเร็งอะไรอย่างนี้ที่เราพยายามที่จะคุยกับคุณหมอทั้งสองสามสี่ห้าประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยากตรงนี้แต่ว่าก็หวังว่าในเรื่องของ
อืม อ่า อืม
connectivity ที่หลังจากนี้เราทำงานกับทาง True ก็จะมีคนมาช่วยอีกแรง
เออ
ค่ะก็คิดว่าคงทำงานง่ายขึ้นค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เราเหมือนเราเป็นทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการช่วยประสานด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ก็อาจจะมีในเรื่องของเริ่มแบบเริ่ม jet lag บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูไม่
อ๋อ
jet lag เลยก็คือ
อ่า
บินสี่ห้าเดือนก็คือปกติ แต่ว่าเหมือนจะมีช่วงที่ที่เราจะต้องแบบทำงานเสร็จแล้วบินเลยแล้วไม่ได้นอนแบบวันสองวันอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะมีแบบตารางกวนบ้าง
อืม
แต่ว่าอันนั้นก็เป็นเป็น resolution ของปีใหม่ก็คือ
อืม
ดูแลสุขภาพด้วยปีนี้ใช่ค่ะ
ปีปีนี้มีแผนไปกี่ประเทศนะคะเท่าที่ทราบอะโอปอ
เออ
เท่าที่ทราบเดี๋ยวทริปต่อไปนี้จะประมาณที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือสามสี่ประเทศค่ะแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีซึ่งจะเป็นโซนโซนแถบเอเชีย
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวคงมีไปแถบยุโรปอีกก็คืออังกฤษต้องไปอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีเป็นแถวแถวโปแลนด์อะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่า วันก่อนเพิ่งเจอคาโรลีนาก็คือ Miss World สองสองคนก่อนหน้านี้จากโปแลนด์ก็คิดว่าคงได้ไปทำอะไรด้วยกันในในโปแลนด์ด้วยค่ะ
อ่า อืม
ก็เดี๋ยวรอรอ confirm
เห็นล่าสุดโอปอก็ไปโผล่เวทีประกวดในต่างประเทศด้วยใช่ไหมที่เราไปร่วมเป็น
ครึ่งครึ่งทาง
ค่ะ
host เป็นอะไรอย่างนี้
ก็ไปไปด้วยค่ะ เพราะว่าอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือต้องไปไป crowning ให้กับ
อืม
ประเทศอื่นๆ ซึ่งก็ สนุกดี แต่ว่าในขณะเดียวกันก็รู้สึกแบบว่าเออไม่ไม่ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งเราจะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เห็นทุกครั้งที่ไปก็จะเห็นผู้เข้าประกวดทุกคนแล้วก็นึกถึงตัวเองตอนประกวดว่าเออเคยเคยผ่าน moment นี้มาอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายาม support เขาให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะจะจะบอกผ่านเพื่อนตลอดว่าเออถ้ามีอะไรให้ช่วยก็ก็บอกนะ
มันจะมีงานหนึ่งที่รวมสามสาวจากสามเวที
อืม อืม
ค่ะ
Miss World Miss Universe แล้ว
ที่
มิสแกน
ก็
ฟิลิปปินส์ใช่ไหม
อ่าแล้วก็
ค่ะ
Grand International
เขาบอกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์มาก
ใช่เป็น
อืม
ที่จะไม่
ภาพประวัติศาสตร์เลยของวงการ
นานๆทีจะได้เห็น
หาดูได้ย
จะได้เห็
นางงาม
ากอืม
นค่ะก็ดีใจที่ได้เป็นประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์ได้เกิดขึ้นแล้วแต่ว่าดีใจมากๆที่ได้ที่ได้ไป
เออ
เพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าเป็นการรวมตัวของสาวๆจากสามเวทีที่เป็นเขาเรียก Grand Slam ใช่ไหม
แกรนด์สแลม
อืม
ไม่ไอเป็น Grand Slam แล้วก็เป็นคนที่ inspiring ก็คือ Catriona แล้วก็ ซี เจ ก็คือเราได้คุยกับเขาเยอะแล้วก็รู้สึกว่าเออก็ก็ไม่แปลกที่เขาจะมาถึงตรงจุดนี้แล้วเราก็ได้รับพลังบวกจากเขาเยอะรวมถึงได้เป็น เอ็ม ซี ด้วยซึ่ง
อ่า
อืม
เป็นอะไรที่ตอนแรกหนูท้าทายมาก เพราะว่าทุกคนรู้ดีว่าอย่างแคทเนี่ยเขาเป็นคนแบบ
อ่า
energy เยอะ เขาเป็นแบบเป็น professional แบบ presenter แล้วอะค่ะ
speed อืม อืม
ตอนแรกเราก็แบบอุ๊ยเราจะไหวไหม แต่ว่ากลายเป็นว่าทั้งสองคนไม่ได้ทำให้เรารู้สึกกลัวเลย แต่ทุกคนแบบ uplift เราว่า
อืม
you ทำได้ you เขาจะถามนอกไมค์ตลอดว่าแบบ you โอเคไหม หรือว่าต้องการที่จะแบบเปลี่ยนอะไร หรือว่าให้ฉันช่วยอะไรไหม เราก็เลยรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีอะค่ะที่ที่ดีใจที่ได้ไปทำตรงนั้น
อืม เหมือน
เรา
แล้วชอบ
feedback กลับมาหาโอปอลก็เหมือนแบบในฐานะที่เราไป
เราทราบไหมว่า
represent ที่ต่างประเทศเราไปร่วมจอยกับเขาก็เหมือนเราทำหน้าที่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะดีใจ
คือเขาโยนคำถามอะไรมาเราก็สามารถโต้ตอบกลับไปกลับมาได้
ก็
มืออาชีพ
ก็พยายามพยายามให้เหมือนเหมือนเป็นการพูดคุยเป็น conversation เราก็ไม่อยากให้มันแบบ serious เกินไปในหลาย ๆ ครั้งเพราะว่าเราก็ตอบคำถามนางงามมาเยอะแล้วเราก็อาจจะติด
อืม
pattern นางงามจากจากด้วยหลาย ๆ ปีมานี้อะไรเงี้ยค่ะแต่เราก็พยายามที่จะคุยให้ให้มีความ relax แล้วก็เราพยายามเก็บ detail ว่าเราไปแต่ละประเทศเขาอยากให้เราเห็นอะไร เขา proud ที่จะ present อะไร
อืม
บางอย่างเราก็อาจจะถามเพื่อนว่าเออที่ประเทศเธอเขา culture มันเป็นยังไง เราจะได้เข้าใจ เข้าใจคนมากขึ้น แล้วเราก็พยายามที่จะคุยเล่นกับทุกคนให้เขารู้สึกว่าเออฉันก็เป็น a part of you นะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่หนึ่งของเราที่จะต้องให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็น global citizen ที่พร้อมที่จะ fit in กับ culture ของเขาด้วยเหมือนกัน
ชอบไหมโอปอด้าน
เราเราเราพอทราบ feedback ไหมว่าแบบการที่ moment ที่สามสาวอยู่เวทีเดียวกันมันสร้าง moment ที่ดีต่อใจให้กับแฟนนางงามทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหายากอ่ะ
ก็ ก็ก็ดีใจค่ะที่ที่อย่างที่บอกว่าได้เป็นหนึ่งใน moment ที่แฟนนางงามมองว่าเป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็ถามว่าชอบไหมก็ก็ ทุกคนก็ต้องชอบอยู่แล้ว เวลาเราทำอะไรที่ได้ feedback ดีๆอะไรเงี้ยเรา happy อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเอ่อ hard work pays off คือสิ่งที่เราพยายามทำมาให้ให้มันออกมาดีที่สุดในแบบของเราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันมันได้สัมฤทธิ์ผลให้ทุกคนแบบ happy แล้วก็ดีใจที่นอกเหนือจากแฟนๆในไทย
อืม
แล้วยังมีแฟนๆในต่างประเทศที่เขาเห็นศักยภาพในตัวเราแล้วเขารู้สึกว่าเขาเขาเขาชอบแบบนางงามคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อีกเรื่องหนึ่งที่แบบสร้างความภูมิใจเหมือนกันช่วงเขาดาวน์ที่ผ่านมาไงล่ะคุณแม่
คือ ยังไง
ไอคอนสยามที่เราไปออก
คือ
ซีเอ็น
ว่า
เอ็น เออเป็นตัวแทนไทยแลนด์ได้ดีมากเลย
เออเป็นไวรัลทั่วโลก แล้วก็ไปดงไปดงไป dance อะไรอย่างเงี้ยไปฝึกตุ้มมาอะไรอย่างงี้เป็นไงบ้าง
อืม
ดีใจก็ความจริงก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ที่ไม่คิดว่าจะแบบ pull off ได้เหมือนกัน เพราะว่าตอนนั้นก็คือมีเวลาซ้อมเนี่ยออกมาก็คือซ้อมหนึ่งวันกับเพื่อนๆเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆมาคอรัสให้
อืม อืม
ก็ไปดึงเพื่อนสมัยเรียนมา แล้วก็บอกว่าเออมาคอรัสให้หน่อย แล้วก็ไปซ้อมกันหนึ่งวัน คืนวันนั้นก็บินไปอังกฤษกลับมาก็คือซ้อมหนึ่งวัน
อ๋อ
วันรุ่งขึ้นก็คือโชว์แบบเนี้ยค่ะ คือเราไม่คิดเลยว่ามันจะจะ
เออ
pull off ได้ เพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นงานใหญ่แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ดี
อืม
เราก็คุยกับพี่ๆว่าโอเค เราก็ต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ขึ้นเวที แล้วก็ทำโชว์ที่แบบน่ารักน่ารักอยากให้แฟนๆดูได้อีกอีกเมื่อไหร่ เราก็ดีใจมากแล้วก็ในส่วนของ
อืม
ซี เอ็น เอ็น ก็เป็นอีกหนึ่งความโชคดีที่เขามาจัดที่ประเทศไทย
อืมอืมอืม
แล้วเราก็มีโอกาสให้ถูกรับเชิญไปเป็นหนึ่งในคนที่ไปพูดคุยกับเขาเพื่อเป็นสีสันเป็น a little insights เกี่ยวกับกับประเทศไทยจากคนไทยแล้วก็
อ่า
อืม
เรามีโอกาสได้ไป represent ที่ Miss World เขาก็คงคิดว่าเออ น่าจะสามารถ represent ประเทศไทยอีกได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ เหมือนออกสู่สายตาชาวโลกอีกครั้งหนึ่ง
ก็มีคนแซวว่าเป็นแก้วเป็นแสงในประเทศไทยอะไรแบบนี้
นั่นไง
ดีใจอะค่ะดีใจ เพราะว่าเออคือศัพท์นางงามนี้เขาแบบ create ดีเนาะแต่ละอย่างอะไร
เออ
แล้วนางงามมงฟ้าคนนี้อยากทำอะไรอีกไหมครับเพราะว่าทำ
แบบเนี้ย
เออ
มาเต้นแล้วร้องแล้วเป็น
เออ เออเออเออ
ทำทุกอย่างแล้วพิธีกร
พิธีกรแล้วอะไรอย่าง
เออเออ
พิธีกร
เงี้ยคือจะ เก็บหมดเลย
ก็ก็อยากเป็นนักข่าวค่ะ
ไม่เป็นไรด้วยเต็ม เต็ม
เออ
อยากแย่งงานนักข่าว
มาดิ
ไม่เป็นไร
แจ็คเก็
โอ้
ดีกว่า
ตเสื้อสีน้ำตาล
โห ยุ่งเลยช่วงนี้อย่ามาเลย
ว้ายแรง
คิวเต็มแล้วนะข่าวเต็มแล้วมันมีอะไรที่หนูอยากทำอีกไหมโอปอ
ยุ่งลูกมันเต็มทุกช่องเลย
หนูหนูก็ความจริงหนูก็ได้ทำแต่ว่ามันได้ทำแบบประปรายอย่างร้องเพลงร้องเพลงเราไปร้องแต่ว่าเราไปร้องในในโอกาสที่นางงามอยากไปโชว์อะไรสักอย่างเล็กๆน้อยๆให้แฟนๆได้เห็น
อ่า เหมือนรับเชิญ อืม
เออ
เราก็ไปเราก็ไม่ได้มีการฝึกซ้อมแบบจริงจังเราไม่ได้มีการเรียนเทคนิคจริงจัง
อืมอืม
แต่เราทำออกมาให้ดีที่สุดที่ความสามารถเราตอนนี้มี แต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากทำให้จริงจังไปเพราะว่าปอชอบดนตรีอยู่แล้วถ้ามีเวลาปออยากกลับไปเรียนดนตรีใหม่อยากกลับไปทำอะไรใหม่แล้วก็
อ๋อ
acting เราก็ไม่เคยเราก็อยากลองทำอะไรที่
อ๋อ
challenge ขึ้นมาเพราะเรารู้ว่าเออสุดท้ายแล้วมันจะมันจะช่วยในเรื่องของ
เออ
ขอเรื่อง
การทำงานต่อไปอะไร
ฮอลลีวูดหน่อย
เออ
เงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยากอยากทำตรงนี้
เออเห็นมันจะเหมือนมี
เอ้ยมี
ขออะไรขออะไรขออะไร
ข่าวว่า
มีหมอ
<laughs> โปรเจกต์โปรเจกต์เออฮอลลี
มีหมอดูทัก เออจะได้ไป
ฮะ
วูด
เล่นหนังฮอลลีวูดอะไรนั่นน่ะ
หมอดูคนไหนหนูจะไป
มีหมอดูทัก
เออมีคนทัก
ดูใหม่
เอ
เขาทำนายดวง
เขาทำนายดวง
ทำนายดวงหนู
จริงเหรอ
โอปอ
ไว้
คะอันนี้อันนี้จิ
ว่าปีนี้จะได้ไปฮอลลีวูดใช่
ไม่ได้ไม่ได้สร้างเรื่องเพื่อหลอกถามใช่ไหม
มีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ไหม
เอ้ยเราเป็น international เหรอ
หรือว่าหนูซ่อน hidden อะไรไว้
เออ
เอ
เออ hidden agenda เหรอ
อ
เออ
คนนี้เลยค่ะ
เออ
เฮ้ย
นี่
นี่คุยไปไหมอะโปรเจกต์เพราะว่าวันนั้นที่หนูไปของโอตาอะไรอย่างเงี้ยเขาได้มีใครมาทับมงทับทามหรือเปล่า
เอออ้าวมีพยักหน้าแล้ว
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
มีคนพยักเออรับรับพยักหน้า เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เอาแล้ว
มีกระทบไหล่เจมส์แคมรอน
อ่ะพูดมาลูก
ใช่
เออเห็นไหม
เออ
ใช่ก็ดิโอ้ยแหมอยากฟังเลยนะทีนี้ ก็มีมีเจอผู้ใหญ่บ้างค่ะมีเจอแบบ
เอาล่ะ
มีเจอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเบื้องหลังเนอะเพราะปกติเราเห็นเราจะ
ได้ครับพี่ติ
เห็นเบื้องหน้าอย่างเดียว แต่ว่าตอนที่เราได้ไป แอล เอ เรามีโอกาสได้เจอคนที่อยู่เบื้องหลังแบบเอ่อ masterpiece ใหญ่ ๆของวงการฮอลลีวูดแล้วก็ดิสนีย์แล้วก็เอ่อ
อืม
twentieth century อะไรเยอะมากแล้วเราก็
ขอหน่อยจะไปเลือกตั้งสุดท้ายแล้ว
มีโอกาสที่ได้อย่างน้อยทำความรู้จักกับเขา
อ่า
แล้วก็ได้คุยกันอะไรบ้าง ก็ดีใจที่ที่ได้ไปอยู่ตรงนั้นค่ะ แล้วก็หวังว่าจะจะนำไปสู่โอกาสดีๆในอนาคตเพราะว่าถ้ามีก็อยากไป
แต่คิวได้ใช่ไหม แต่คิวได้ใช่ไหม
เราสามารถที่จะจัดตารางให้ได้
อ่า
อ่ะวันที่แปดพฤศจิ
พวกพี่รอเลยนะพวกพี่รอเลยนะ
เราเราเราไปกันหนูเหรอ
โอปอ เออ
อ่ะโอปอลวันที่แปด
อ่ะสุดท้ายใกล้เลือกตั้ง
ไอ
วันที่แปดกุมภาพันธ์นี้อยากให้เชิญชวนรณรงค์ไปเลือกตั้งหน่อย
แล้วลูก เชิญชวน
ค่ะ
แล้วก็ว่าเห็นมีการต้อง rearrange schedule เพื่อที่จะเหมือนแบบมากลับมาใช้สิทธิ์ในเมืองไทย
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเออตอนตอนวันที่โอปอลเนี่ยไม่ได้บ้านโอปอลอยู่ภูเก็ตแล้วก็เราต้องมาเลือกตั้งล่วงหน้าที่กรุงเทพเพราะว่าความจริงแล้วโอปอลมีแผนที่จะบินไป
อ่า
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด แล้วก็อยู่ยาวไปเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าทริปต่อไปคือประมาณ สามสี่ ประเทศ แล้วก็ บอกเขาว่าเออแบบมันอาจจะด้วยตารางด้วยอะไรทุกอย่างมันก็ค่อนข้าง last minute มากๆ แล้วก็บอกเขาว่าเออเราต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ยสามารถที่จะเอ่อขยับอะไรได้ไหม เพราะว่าทางนู้นเขาก็มีตารางของเขาเหมือนกันแต่เราก็บอกว่าเออฉัน willing ที่จะ บินนะ ก็คือบินเช้ามาแล้วก็เย็นก็ไปอีกเราก็ไม่มายขอแค่ให้ได้มาทำตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีการปรับเปลี่ยนตารางนิดหน่อยแล้วก็แล้วก็เอ่อได้ได้ไปอะไรเงี้ยแต่วันที่แปดเนี่ยก็อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองนะคะ เพราะว่าเชื่อว่า เอ่อหลายๆอย่าง ในในบ้านเราทุกคนอยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทุกคนอยากให้อะไรอะไรมันดีขึ้นในฐานะประชาชนที่สุดท้ายแล้วคือคนที่ต้องมา เอ่อ face ทุกอย่าง เพราะว่าเราคือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ แต่ว่าก็ยังอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในในเสียงของตัวเอง เพราะว่าอย่างน้อยแล้วในการที่คือทุกคนก็อาจจะกลัวนะว่า มันจะเปลี่ยนแปลงได้จริงไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเป็นอย่างที่หวังหรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยเราไม่มีทางรู้เลยถ้าเราไม่ใช้โอกาสนี้ในการเอาเสียงตัวเองออกมา เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสแล้วอยากให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง เพราะว่าโอปอเองก็จะออกไปเหมือนกัน แล้วก็หวังว่าจะได้เห็นทุกคนออกไปใช้เสียงแล้วก็สร้างพลังด้วยกัน
โอปออยากได้นายกแบบไหนคะลูกขอคำถามสุดท้าย
โอเค
นะ What kind of leader you think หรอโอเค ไม่เหมือนคำถามอันนี้เลย แต่ว่า ก็คงเป็นอย่างโอปอต้องบอกก่อนว่าโอปอเชื่อว่าอย่างที่บอกหลายๆคนนะมีหลายอย่างที่อยากให้เปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่แบบพี่ต้องการบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่โอปอต้องการ แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไร you ต้องคิดก่อนว่าสิ่งที่ you อยากจะทำเพื่อการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเพื่อใคร มันต้องเพื่อคน มันต้องเพื่อประชาชนมันเพื่อทั้งเอ่อทั้งประเทศรวมกันมันทั้ง the whole country มันคือคน มันคือ structure มันคือสังคม มันคือทุกอย่างที่จะ shape คำว่า Thailand ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากได้คนที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องนี้ มี vision ในเรื่องนี้ แล้วก็พร้อมที่จะไปข้างหน้า โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
insert ค่ะ
เสิร์ฟ
insert insert
เสิร์ฟ